สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววันนี้นะคะสกุชชี่คัพเค้กนะคะเนี่ยเราเรียกอย่างนี้นะคะ ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกยังไง เป็นของแท้นะคะ ไม่มีลายเส้นมีแท็กนะคะ นี่ กล้องโฟกัสไหม โฟกัสนะคะ ขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแท็ก บีบกันเลยนะคะ ก็สโลว์ในนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ วันนี้มารีวิวแค่ตัวนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย